เรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีตำรวจเกาะพะงันเนี่ยมีการเรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวใช่ไหมที่ก็ทะเลาะวิวาทแล้วก็ทำร้ายกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เรื่องนี้ทางด้านของรองผู้บัญชาการเนี่ยก็เลยต้องมาแถลงข่าวด้วยตนเองนะครับโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับนะตามที่ปรากฏข่าวว่ามีมีโซเชียลเนี่ยแล้วก็สื่อมวลชนแพร่คลิปเสียงการสนทนาระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง
อืมค่ะ อืม
ลักษณะการสนทนาระหว่างตำรวจเกาะพะงันกับผู้เสียหายในทำนองว่าขอค่าน้ำมันรถนี่ที่พาผู้เสียหายชาวต่างชาติเนี่ยไปทำแผนทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ที่เกาะพะงันเหตุเกิดมา ยี่สิบแปด มกราคมเวลาตีหนึ่งว่าแล้วทีนี้ล่าสุดเนี่ยทางด้านของพลตำรวจตรีสรัญยูชำนาญรัตน์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาคแปดนะครับชี้แจงว่าเรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมเกียรติผู้บัญชาการตำรวจ
ถนอมจิตนะ
ถนอมจิตนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยได้มีคำสั่งด่วนเลยมายังตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าต้องเร่งคลี่คลายสืบสวนข้อเท็จจริงให้ได้นะแล้วก็มอบหมายให้ทางด้านของท่านรองสรัญยูนี่แหละครับเข้ามาดูแลด้วยตนเองเลยนะครับแล้วก็ตอบข้อสงสัยก่อนจะมีการเผยแพร่คลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยตำรวจภูธรจังหวัดเองก็ได้รับร้องเรียนจากผู้เสียหายเป็นชาวต่างชาตินะเกรงว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกรณีถูกทำร้ายคือคือคือนักท่องเที่ยวถูกทำร้ายใช่ไหมเมื่อ
อืม
ยี่สิบเก้า มกราคมตีหนึ่งว่าแล้ว
ค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุจากชาวต่างชาติเนี่ยผ่านทางช่องทางออนไลน์แล้วเขาเรียก WhatsApp น้องยิงออม
อืม ค่ะอืม
วันนี้ถูกทำร้ายใช่ไหมที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านใต้ซึ่งตำรวจกองงานกับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมีคนเจ็บอายุ ยี่สิบหก ปีนะชาวอังกฤษนะ
อืม
ก็นำส่งตัวกอพันแล้วแล้วก็มีบาดแผลที่ไหปลาร้าเนี่ยด้านซ้ายนะครับแล้วก็แขนซ้ายนะคือเขาว่าถูกทำร้ายแต่เขาว่าให้มา
อ่า อ่านั่นคือแจ้งความไปใช่ไหมทาง
อืม
WhatsApp นั่นเองค่ะแล้วก็ต่อมาวันที่สามสิบมกราคมหกเจ็ดค่ะศาลจังหวัดเกาะสมุยเนี่ยก็ได้มีการพิพากษาให้มิสเตอร์อิลิรันดัวจำเลยนี่แหละค่ะ
ครับ คือคนนี้เป็นคนทำร้ายอ่าครับ
ใช้ มีความผิดตามฟ้องค่ะให้ลงโทษจำคุกสี่เดือนปรับ ห้าพัน บาทแต่ว่าจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพที่เป็นประโยชน์กับการพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษก็คือลดโทษให้กึ่งหนึ่งเลือจำคุกสองเดือนแล้วก็ปรับ สองพันห้าร้อย บาทและก็ไม่ปรากฏว่าผู้ต้องหาเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนศาลจึงให้มีการรอการลงโทษเนี่ยหนึ่งปีนะพี่เบาเกรียงทีนี้ค่ะหลังมีคำพิพากษาของศาลสภ.เกาะพะงันก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะตามพรบคนเข้าเมืองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองกรณีคนต่างด้าวเป็นผู้กระทำผิดอาญามีพฤติการเป็นภัยต่อสังคมหรืออาจจะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อประชาชนค่ะเลยมีการส่งเรื่องนี้นะคะไปยังกองบังคับการสืบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อจะบันทึกรายชื่อในระบบบัญชีบุคคลต้องห้ามแล้วก็เฝ้าดูข้อง
อืม ครับ อืม ข้องตมต่อไปนะครับนะทางด้านรองผู้การเนี่ยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนี่แกบอกว่าคณะคณะนั้นเข้าใจผู้เสียหายเนี่ยไม่เข้าใจกระบวนการกฎหมายของไทยคือเรียกว่าจับไล่ผือโปรย
ของตมต่อไปนะคะอืม อ่า
ได้พนันแล้วครับนะจึงอธิบายทำความเข้าใจผู้เสียหายและก็เพื่อชาวไทยแล้วนะครับกระทั่งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองปรากฏว่ามีคลิปเสียงการพูดคุย ที่อ้างว่าตำรวจไปเรียกตั้งเลยนะครับนะก็เพื่อขาติดตามตัวผู้ต้องหาในวันนี้แหละถ้าตำรวจก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะก็แยกเป็นสองกรณีนะ
อืม อืม อืมอ่าแยกเป็นสองกรณีกรณีแรกทำลายร่างกายเออ
กรณีกรณีที่รบกันที่รบกันทำลายร่างกายเนี่ยไอ้คนทำผิดเนี่ยนายอีไรนายอิหร่านเนี่ย
อืม อืม
ก็ถูกดำเนินคดีแล้วนะแต่ว่าโทษมันไม่ถึงต้องจำคุกอ่ะ
อืม อืม
นะครับบ้านเรานะส่วนคดีที่การสนทนาตำรวจก็ต้องสอบกันต่อไปครับ
ค่ะ อืมนั่นแหละค่ะ